สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ ผมขับรถอยู่บริเวณถนนเลียบหาด พัทยานะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงพัทยาเหนือนะครับไปจนถึงพัทยาใต้ วันที่ผมเดินทางอยู่นี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปกติวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับตามหาดทรายต่างๆเนี่ยนะก็จะมีผู้คน มาเล่นน้ำพักผ่อนกันนะครับแต่ช่วงนี้นะครับบรรยากาศบริเวณ ชายหาดพัทยานะครับ แล้วก็ตรงถนนเลียบหาดพัทยาเนี่ยนะมีรถอยู่น้อยมากนะครับแสดงว่ามีคนมาเที่ยว ที่หาดพัทยาเนี่ยมีจำนวนน้อย ผมจะขับรถนะครับให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ถนน เลียบชายหาดพัทยากัน ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับถนนพัทยากลางนะครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นพัทยากลาง ขับรถมานะครับตั้งแต่พัทยาเหนือผ่านพัทยากลาง จนตอนนี้มาถึงพัทยาใต้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศนะ สวยงามของเมืองท่องเที่ยว นะครับส่วนใหญ่เขาได้นำสายไฟนะครับสายสื่อสารลงดินนะ จะมีช่วงท้ายๆนะครับตรงนี้ผมยังเห็นมีสายไฟอยู่ด้านซ้าย ยังไม่ได้นำลงดินนะครับในเป็นช่วงพัทยาใต้นะ คงอีกสักระยะหนึ่งนะครับคงได้นำลงหมด ถนนเลียบชายหาดพัทยานะครับภูมิทัศน์บรรยากาศดีมากๆเลยนะ เขาได้นำสายไฟสายสื่อสารลงดินแล้วก็ทำให้สวยงามนะครับสมเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ ก็พามาชมบรรยากาศกันนะครับถนนเลียบหาดพัทยา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ